วาวีถือเป็นแหล่งปลูกชาอินทรีย์ที่มีชื่อเสียงของจังหวัดเชียงราย และยังมีกาแฟดอยช้างที่ได้รับการขึ้นทะเบียนสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ ดอยวาวีได้ชื่อว่าเป็นแหล่งปลูกชาอู่หลงก้านอ่อนแห่งแรกในประเทศไทย จากการเล่าสู่กันฟังรุ่นต่อรุ่นของชาววาวี เมื่อปีพุทธศักราช 2467 พ่อเฒ่านุสุนา หรือพ่อเฒ่าสางนุ และญาติญาติได้สำรวจพื้นที่ดอยวาวี และพบว่ามีต้นเมี่ยง หรือต้นชาป่าขึ้นอยู่ตามยอดเขาบริเวณต้นน้ำแม่สวย จึงพากันอพยพขึ้นมาตั้งหมู่บ้านอยู่บนดอยแห่งนี้ ต่อมาประมาณปีพุทธศักราช 2504 ชาวจีนยูนนาน กองพล 93 ได้อพยพเข้ามาตั้งถิ่นฐาน หนึ่งในนั้นคือ นายพินิจ พิทักษ์วาวี หรือพังโก ได้เป็นผู้นำพันธุ์ชาอู่หลงจากไต้หวันเข้ามาทดลองปลูก พบว่าได้ผลผลิตชาคุณภาพดี จนดอยวาวีได้ชื่อว่าเป็นแหล่งปลูกชาอู่หลงก้านอ่อนแห่งแรกในประเทศไทย ดอยวาวีถือว่าเป็นแหล่งปลูกชาและผลิตชาส่งออกไปยังเมืองจีนและไต้หวัน เป็นแหล่งปลูกชาอู่หลงแห่งแรกในประเทศไทย และยังมีชาพื้นเมืองสายพันธุ์อัดสำ ชาสายพันธุ์ไต้หวัน เช่น ชิงชิง ปลูกกระจายตัวตามเทือกเขาแถบนี้ ไร่ชาพันปี ซึ่งตั้งอยู่ในหุบเขาไม่ไกลจากตลาดบ้านวาวี เหตุที่ชื่อว่า ไร่ชาพันปี เนื่องจากในไร่มีต้นชาป่าโบราณ อายุหลายร้อยปีอยู่หลายต้น โดยต้นชาป่าเหล่านี้ได้มีการปลูกอยู่บนพื้นดินบริเวณนี้มาตั้งแต่เก่าก่อนที่จะมีชาวจีนอพยพเข้ามาตั้งรกราก มีอายุราว 400 ถึง 500 ปี ต้นชาป่าที่นี่อาจนับได้ว่ามีอายุมากที่สุดในประเทศไทย คือมีอายุถึง 970 ปี ตั้งอยู่ภายในพื้นที่ของไร่ชาพันปีเช่นเดียวกัน ซึ่งยอดชาป่าโบราณมีราคาที่สูงกว่ายอดชาปกติ ดอยช้าง แหล่งปลูกกาแฟที่ได้รับการขึ้นทะเบียนสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ หรือ GI เดิมเป็นที่อยู่ของชาวเผ่าม้ง ปีพุทธศักราช 2458 ชนเผ่าลีซู ได้อพยพเข้ามาตั้งเป็นหมู่บ้านดอยช้าง ปีพุทธศักราช 2526 ชนเผ่าอาข่าได้เข้ามาอาศัยอยู่ในหมู่บ้านดอยช้าง ชื่อ บ้านดอยช้าง ตั้งขึ้นตามลักษณะของภูเขาที่มีรูปร่างเหมือนช้างแม่ลูกสองเชือก หันหน้าไปทางทิศเหนือ สามารถมองเห็นได้ชัดที่บริเวณโรงเรียนบ้านดอยช้าง มีผาหัวช้างสูง 1,800 เมตร จากระดับน้ำทะเล เป็นสถานที่ชมวิวทิวทัศน์ที่สวยงาม อากาศเย็นสบายตลอดปี เหมาะแก่การปลูกกาแฟสายพันธุ์อาราบิก้า ประชากรในพื้นที่ประกอบด้วยชนเผ่าอาข่า ลีซู และ
จีนยูนนาน
จำนวนมากกว่า 1,000 ครัวเรือน ส่วนใหญ่ยึดอาชีพเกษตรกรรม โดยเฉพาะการปลูกกาแฟ จากแนวพระราชดำริ ให้ชาวไทยภูเขาในพื้นที่สูงต่างๆ หันมาปลูกพืชเมืองหนาว บ้านดอยช้างก็เป็นหนึ่งในพื้นที่สูงหลายๆ แห่ง ซึ่งเกษตรกรในพื้นที่ได้หันมาปลูกกาแฟอาราบิก้า จนกระทั่งปัจจุบัน พื้นที่เพาะปลูกกาแฟอาราบิก้า และทำเกษตรกรรมรวมประมาณ 30,000 ไร่ ทั้งป่าที่เสื่อมโทรมในอดีตก็ได้ฟื้นกลับคืนเป็นป่าที่มีความอุดมสมบูรณ์ เป็นการปลูกกาแฟที่ทำให้ได้ป่ากลับคืนมา บ้านดอยช้างในวันนี้ได้แปรเปลี่ยนเป็นพื้นที่เพาะปลูกกาแฟอาราบิก้า สายพันธุ์คุณภาพที่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยในระดับโลก พุทธอุทยานดอยช้าง ซึ่งอยู่ในพื้นที่ศูนย์วิจัย และพัฒนาการเกษตรที่สูงเชียงราย ยังคงสภาพความเป็นธรรมชาติของป่าไม้ไว้ได้อย่างสมบูรณ์มาก มีบึงน้ำขนาดใหญ่ หรือที่เรียกว่าสระมรกต อยู่กลางพุทธอุทยาน สีเขียวของน้ำบ่งบอกได้ถึงความอุดมสมบูรณ์ บริเวณรอบๆ รายล้อมไปด้วยต้นไม้น้อยใหญ่ ตลอดเส้นทางที่เดินไปก็จะมีเสียงกบ เสียงจิ้งหรีดร้องทักทายอยู่ตลอดเวลา ทางเดินเล็กๆจากบ่อน้ำจะนำพาเราไปสู่ลานพุทธสถาน ที่มีพระพุทธรูปปางต่างๆ ไว้ให้ประชาชนได้กราบไหว้สักการะบูชา บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้มีความสำคัญคือ เป็นบ่อน้ำ1ใน9แห่งของน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่นำไปประกอบพิธีถือน้ำพิพัฒน์สัตยาพุทธมังคลาภิเษกร9ด้วย และยังสามารถเดินชมธรรมชาติตามเส้นทางภายในพุทธอุทยานได้อีก จุดชมพระอาทิตย์ จุดชมเห็นวิวทิวทัศน์ของหมู่บ้านดอยช้าง ท้องฟ้าสีฟ้าสดใส อยู่สูงจากระดับน้ำทะเลถึง 1,485 เมตร มองจากจุดนี้เห็นหมู่บ้านดอยช้างเล็กนิดเดียว อากาศดีสุดๆ ยามฤดูหนาวมาเยือน ดอกซากุระเมืองไทย หรือที่ชาวบ้านรู้จักกันในนามว่าพญาเสือโคร่ง ถ้ามองไกลๆ แล้วจะคล้ายกับดอกซากุระของญี่ปุ่นมากเลยทีเดียว ที่ดอยช้างแห่งนี้ ถือเป็นอาณาจักรของดอกซากุระที่นับว่าใหญ่ที่สุดในเมืองไทย เพราะมีต้นซากุระ หรือพญาเสือโคร่งให้เราได้ยนโฉมมากถึง 400,000 ต้น เสน่ห์วาวี แหล่งชาดี ถิ่นกาแฟดัง